เริ่มวีละ
เริ่มวินละ
กินน้ำไปหลายแก้วแล้วนะคะ
ลุ้นนะละสาวแพมเพิร์สเต็ม
โอ้ย เริ่มละ
เริ่มเหรอ
เริ่มละ
ไปไหม
ไปไหมแม่ไปเนาะ
เอาเลยจ้ะ
อ่ะ
อ่ะแม่พรีเซนเตอร์ตัวที่สองใช่ไหม
อ่ะแม่ขา
อย่างเป็นทางการ อ่ะตัวล่าสุด
ใช่ไหมคะ ตัวล่าสุด
เออเออ
ของแม่และน้อง
ละกันค่ะค่ะ
เปิดตัวได้ปังมากกับความไวรัลนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะไวรัลไหมคะ
ไวรัลมากแม่
ค่ะ
เออ
number one ของเจ๊เกลคือใคร แก้ว
น้องเกล
ไปไหน
เออไปไหนไปไหนลูก เอาขยับ
ขยับ อ๋อมันห่างไป
อ๋อ
อ๋อไปใกล้ๆแม่อ๋อ
สัมภาษณ์นี้จะยาว3 ชั่วโมง
อ่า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 
ถามแม่ก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเคพูดถึงงานเป็นพรีเซนเตอร์โคเว
อ่ะถามแม่ก่อนละกันแม่ กับพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุด
ตัวเออ
ครอบครัวโคเวปีนี้
ค่ะ ก็ยินดีค่ะ
อืม
ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโคเวนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะก็เป็นอะไรที่ มันตอบโจทย์ครอบครัว
จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเรานี่คือเครื่องกรองน้ำติดบ้านอยู่แล้วไหมแม่
จริงๆจะบอกว่าเพิ่งหันมาใช้เครื่องกรองน้ำอ่ะไม่นานมานี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องขอยอมรับเลยว่าเพิ่งจะมา เริ่มเห็นปัญหาแล้วว่าเอ้ยซื้อน้ำกินเรื่อยๆนี่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าสมาชิกในบ้านเราค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชมว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการบริโภคจากขวดพลาสติกอะไรเงี้ยชมว่ามันก็
อืม
จริงๆมันก็มีข้อเสียหลายอย่างเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มทำการบ้านแล้วว่าเอ้ยถ้าเราจะ ซื้อเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเพื่อนๆถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ survey มาก็รู้สึกว่าเอ้ย มาได้ไงเนี่ยแบบว่าคนใช้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า
สงสัยก็ต้องดีจริงแล้วก็รู้พอจะทราบด้วยว่าก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่เกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งพอมีติดบ้านก็ตอบโจทย์บ้านเราไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าก็ทั้งเรื่องดีไซน์แล้วก็ทั้งเรื่องคุณภาพของน้ำอะไรเงี้ยค่ะความสะดวกแล้วก็ จริงๆเพราะว่า ถ้าหลักๆเลยที่แบบว่าทำให้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งตอนนี้ก็เพราะว่าเรื่องของการดูแล หลังจากติดตั้งอะไรเงี้ยแถมที่มีโคดี้เข้ามาดูแลอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องไส้กรองเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ดีไซน์สวยด้วย
ดีไซน์สวยใช่ก็สีชมพูสีชมพูก็ถูกใจก็คือรุ่นของเจเขาก็คือชื่อว่ารุ่นเดซี่ค่ะก็จริงๆเชื่อว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็
เจ๊แกชอบมากเลยนะ ค่ะ
ก็อาจจะอยู่คอนโดอยู่ห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นแบบว่าดีไซน์ที่ใหญ่ๆเทอะทะอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่สะดวกคือ เขาเครื่องเล็กแต่สเปคเขาครบคือมีน้ำเย็นมีน้ำเย็นมีน้ำร้อนที่แบบว่าใช้ชงกาแฟได้แล้วก็มีน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ
มีไว้ติดบ้านคือไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็แบบพอกันทีกับการแบกขวดน้ำขึ้นบ้าน
จริง
ใช่
จริงเออ
เออ
เออ
ใช่ไหมโดนไหม pain point โดนปะ
โอ้
ถูก
เราต้องแบกเยอะๆเราจะเป็นกำเราจะเป็นคน
เออ ใช่
มีกล้าม
ใช่
ผู้หญิงมีกล้าม
เออเออ
อ่ะแม่ฝาก
โคเวหน่อย
โคเวครอบครัว
โคเวหน่อย
ค่ะ
โคเวนี้หน่อย
เออใครสนใจ
ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็ถ้าอย่างที่เมื่อกี้ที่พูดไปบนเวทีเลยค่ะถ้า อยากจะหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองให้กับครอบครัวต้อนรับปีใหม่นะคะอยากจะปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ให้สะดวกขึ้นแล้วก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเราแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ เปิดใจรับโคเวไว้ในบ้านนะคะ
นี
ค่ะ
่
ซึ่งในระหว่างเนี่ยแม่ดู
ดู
เจ๊ทำอะไร
ดาราสาวไม่สนใจเลยอะ
แต่ ละสาวไม่สนใจ
ดาราสาว
สัมภาษณ์เลย
ดาราสาว
สวัสดีค่ะมา
เปรี้ยวเหรอคะ
อ่า
อ๋อได้ค่ะ
อะไร
อืม
เปรี้ยวไหม
ไหนน้องน้องกินให้ดูซิว่ามันน้ำเปรี้ยวแล้วมันทำหน้ายังไงคะ
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
เออเนี่ย ยิ่งโตยิ่งฮอตแม่เนี่ยกับจัดการกับความฮอตลูกสาวยังไงเนี่ยพรีเซนเตอร์วิ่งเข้าชนไม่หยุดเลยนะตอนนี้
อืมค่ะก็ว่ากันไปแต่ละวันค่ะก็ค่อยๆดูกันไป <laughs> ก็ค่อยๆดูกันไปค่ะค่ะ
เออเพราะมันจะแตกต่างกันเนาะแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day
ใช่แต่ละมื้อแต่ละ day กว่าจะผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ค่อยๆดูกันไปค่อยๆ ก็เขาเรียกไงอ่ะก็ดูแลขัดเกลากันไป
แต่ยกตัวอย่างวันนี้ก็ดี ดีดมาก
ดีค่ะดีค่ะก็นอนมาเต็มอิ่มเต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่ะ
จริง อ๋อ
แบบน้องรู้งานทุกอย่างแล้วแม่น้องรู้
อืม
เวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็แบบเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยกว่า
คือชมว่ามันก็ซึมซับด้วยแหละเพราะว่า ก็เห็นแม่ทำงานตั้งแต่เกิดเพราะว่าชมก็เอาไปด้วยทุกที่อะไรเงี้ยแล้วจริงๆเด็กสมัยเนี้ยเขา get อะไรเร็ว กว่ารุ่นเรามากแจกขนมแล้ว
ไม่ บีบยังไงเวลาอย่างแบบว่าวันนี้ก็ต้องแบบว่ามีกดนงกดน้ำ เล่นบนเวที
จริงๆกดน้ำไม่ได้บีบ
หรอ
ใช่คือวีบแค่ว่า พูดชื่อสินค้าให้ถูก
หรอ
อันเนี้ยแค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะก็กลัวว่า
เออ
เพราะว่าเด็กอะเวลาใส่อะไรไปแล้วเขาก็จะจำเลยทีเนี้ยบางทีชื่อ
อ่ะ
product ตัวอื่นที่เขาเคยทำงานแล้วเงี้ย บางวันวันดีคืนดีเขาก็พูดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็กลัวว่า
เดี๋ยวมาซ้ำเดี๋ยวมาผิดงาน
จะมา เดี๋ยวจะมาปรับผ้านุ่มแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยก็จะต้องแบบว่าก็อันเนี้ยที่จะเป็นห่วงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือแค่ว่าให้อารมณ์ดี
เออ อืมอืมอืม
ให้วันให้แบบ อย่างช่วงเนี้ยก็จะแบบ ก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องกินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเจอคนเยอะอะไรเงี้ยใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กอ่ะมันก็คือเด็กอะค่ะมันก็อาจจะมี
เขาสำคัญสุดใช่ไหม อืมอืม
จังหวะนรกจังหวะแบบอะไรเงี้ยที่แบบเกิดขึ้นได้เพราะว่าเขาก็คือเด็กแต่ว่าเราก็พยายามประคับประคองให้แบบ
ให้นางดีอืมี
ให้มูดด ค่ะ
อันนี้คือถือว่ามูดดี
ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคแต่ก็อาจจะแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องออกจากกล่องเมื่อกี้เนี้ยอะไรเงี้ยก็อยากอยู่ใน
กอมอยู่นานอยู่เหมือนกัน
ใช่อยากอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยอืมค่ะ
เออ
คนเขาก็แซวว่าน้องก็คือแบบฮอตกว่าพี่ไปแล้วตอนนี้แม่
พอกับแม่แล้วอะ
อืม
ต้องยกให้เขาเนาะแม่เนาะ
<laughs> ก็ต้องยกให้เขาค่ะใช่ค่ะใช่ แต่ก็จะบอกพี่ก็จะบอกพี่เหมือนกันว่าตอนพี่เด็กๆอ่ะพี่ก็
อืม ก็ฮอตอย่างนี้นะ
น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
แล้วนางรู้ตัวไหมว่าเจเขารู้ตัวไหมเจเขาฮอตมาก
เออชมว่า เหมือนเขารับรู้แหละว่าไปไหนก็คือว่ามันมีคนรักมีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
เด็กแบบ เขาไม่ได้รู้หรอกว่าเอ้ยอะไรคือดาราอะไรคืออะไรเงี้ย ค่ะ
เพลงใหม่เหรอคะแม่
ค่ะ
เพลงอะไรแม่
จับปูดำขยำปูนา
จับปูด
แม่ค่ะแล้วเวลาออกงานอย่างนี้แม่ให้ของน้องยังไงไหมคะของขวัญน้องเป็นรางวัลอะไรอย่างนี้ไหม
คือแล้วแต่กรณีคือถ้าแบบว่ามันมีอะไรที่เหมือนกับมันต้องต่อรองจริงๆหรือว่าเราลุ้นจริงๆว่าแบบเอ้ยซีนเนี้ยมันต้องเกิดนะสิ่งนี้มันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยก็จะบรีฟว่าโอเคถ้าทำอันเนี้ยจนจบก็จะได้อันนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็จะบางทีก็อย่างทำงานเราก็จะสอนว่าอ่ะโอเคทำงานแล้วมัน
ำอืม ได้อันนี้อ๋อ ค่ะ
แม่ทำงานแม่ก็ได้ตังค์เขาทำงานเขาก็จะได้ตืดตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างแต่ว่า
อ่า
ก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องเอาของมาล่อทุกครั้งตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อย่างมัน
เป็นกรณีไป
หลังจากนี้มันน้องก็ยังต้องออกงาน มีอีกใช่ไหมพี่ชม
ยังมีเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีอีกค่ะ
อืมจะมีเบรกจะมีตระเบรกให้เจ ได้ตอนเขา
อย่างที่บอกก็คือดูเป็นกรณีดูเป็นกรณีไปอะไรเงี้ยค่ะก็อย่าง ค่ะ
จอยมาก
ขอร้องฝั่งนู้นร้องอีกรอบพี่นุ้ยร้องอีกรอบฝั่งนู้นเร็ว อ่ะร้องไม่ตรงกลางอ่ะเร็ว
ลองมาลองตรงกลางหน่อยลูก
ร้องดังๆเลยลูกร้องดังๆเลย
เออร้องตรงกลางหน่อยร้องตรงกลาง
อ่ะป้าเจี๊ยบยก
ไปเจี๊ยบอุ้ม ถ่าย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พร้อม เออ
อืม
<laughs>
นอนเพ
เออ
ชะโอละเพนอนเพหลับไปชะโอละเพนอนเพหลับ
หลับไป
ชะโอละเพ
เอ้ยเก่งมาก
ใครสอนร้องคะใครสอนร้องน้องเกล
ใครสอน
ป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบสอน
เนี่ยแหละป้าเจี๊ยบ
เออ นั่นแหละ
เมื่อกี้ถามว่ามีเบรกอะไรไหมใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกคือดูอย่างเวลารับอ่ะก็จะคุยกับหวานเขาอะไรเงี้ยค่ะว่า
ใช่มีเบรกไหมเออ จ้ะ
ถ้าเป็นเด็กก็ จะให้เขาดูช่วงเวลาเพราะว่าเด็กก็มีความเครียดเหมือนกันอย่างเวลาเขาถ่ายงานถ่ายอะไรกับแม่อะไรเงี้ยเขาก็มี pressure เหมือนกันเพราะว่า
จ้ะ
ถึงแม้ว่าเราจะพยายามสร้างบรรยากาศให้มันแบบ smooth ที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็รู้ว่าอันนี้คือโจทย์ที่เขาต้องทำให้ได้เขาต้อง deliver ให้ได้คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้แต่ว่าเราอะสัมผัสได้ว่าเด็กก็จะมี pressure เพราะฉะนั้นก็ แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันไม่ควรจะ pressure ลูกฉันเลยคือมันก็คือ ชีวิตอะ
จ้ะ
นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันก็คือเขาก็ได้เรียนรู้แต่ว่าเราก็ดูว่าให้มันเหมาะสม อย่างเงี้ยคือได้เบรกด้วยได้อะไรด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือยังไม่ได้เข้าเรียน
อ่ะ
คือถ้าต่อไปไปเรียนก็ อาจจะไม่ได้สะดวกเท่านี้ก็ต้องดูเรื่องเวลาเรียนด้วย
เออ แม่แม่แม่แฟนคลับอยากเจอก็ต้องตักตวงเนาะรีบตักตวงมาเจอกันหน้ากันเยอะๆอืม
ค่ะ <laughs>
โอเคไหม
ไม่ ไม่ถามไหมกว่าคุณพ่อเขาไปจัดปีใหม่ให้ก็
เออ
ที่ออฟฟิศของคุณพ่อที่โรงงานอะไรอย่างนี้คุณพ่อเขาแบบเขาบอกว่าเล่นใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
เป็นยังไงบ้าง
แต่เล่นใหญ่ทุกปีนะแม่เนาะ
ไม่ทราบ
อืม
ก็จะใช่แต่จริงๆเขาก็แจกกันทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่า อืม
ค่ะ
จากคุณพ่อไปเปย์คุณแม่ยังไงบ้างไหมคะอยากเอาเปย์ลูกน้องพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ปีใหม่มีเปย์ไหมพี่น็อต
ปีใหม่
จริงๆก็ไม่ได้ ก็รู้สึกว่าไม่ จะพูดยังไงเดี๋ยวคือเรารู้สึกว่า ชีวิตที่เขาให้เรากับลูกอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าทุกวันมันก็
ดี มีความสุข
ดีมากๆแล้ว ก็เลยไม่ได้ ไม่มีอะไรจะ request เอ๊ะหรือจะ request ดี
อ้าวลองดูสิแม่ ลองดู
ค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่ชมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ๊เสร็จแล้ว
ดาราสาวมา insert เลยจ้า
ดารา
เล่นเกมอยู่
เล่นเกม
อ๋อเล่นเกมเล่นเกมอยู่เออตั้งไข่กันละ
อ๋อเหรอ โอ้อาปะจือไปตั้งไข่ไป
เออ
ร้องไงคะ
โอ้โห
ไก่แตกแล้วโอเค
อ่า
มา
มา
ข่าววันนี้คืออะไรคะ
ข่าววันนี้คืออะไร
เนื้อข่าวคืออะไรคะ
เล่นกับเล่นกับเกล มา
สำนักไหนคะเนี่ยหูแตกหรือยัง
อ่ะ อ่ะเจมมาถ่ายรูปกับแม่ก่อน
กดน้ำเลยนะน้ำนี่บอกใหม่บอกใหม่
ไปกดน้ำต่อเหรอ
มาอีกแล้วยังมาอีกแล้ว
อะไรนะ
ไปอีกแล้ว ถ่ายรูปสวยๆอันดับหนึ่งโอ้
อันดับหนึ่งทำยังไงคะ
นี่ล่ะ
ยนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
เก่งเกิน
แล้วทำหน้าเปรี้ยว
วันนี้ร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ย
ทำหน้าเปรี้ยว
แม่อยากลงไปยันจิ๋ว
อุ้ย
อยากเอาไมแอนจิ๋วล่ะคะ
อันจิ๋วเหรอ
สำนักไหนเนี่ย
อันไหนสีชมพูเหรอ
อ่ะ
ชอบสีชมพูชอบสีชมพู
ชอบสีชมพู
ร้องเพลงไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะพูดใส่ไมค์ได้เลย
อ่ะพูดลูกพูด
อ๋อ
ร้องเลยร้องเลย ไม่แกะ
เดี๋ยวใจเย็นลูก
จริงจังมากค่ะ
เดี๋ยวใจเย็น
จริงจังมาก
อ่ะร้องเลยร้องร้องเลย
อ่ะร้อง
อ่ะร้องเพลงร้อง
ขยำปูนา
จับปูมาค่ะปูทะเล
เออ
สนุกจริงเอ่ยเอ่ยนอนเพ สะโอละเพนอนเพหลับไปสะโอละเพนอนเพหลับ
โอเคจ้า
พี่ชมค่ะเพลงนี้ฟังไปทั้งหมดกี่รอบคะ
ทั้งวันแม่
ทั้งวันเลยไหม
เป็นช่วงๆค่ะ
เออ
โอเคนะคะ
ชอบไหมชอบไหม อ่า
คืนไมค์พี่เขานะลูกพี่เขาจะได้กลับบ้านนะคะ
โอเคไหม มา ไม่คืนด้วย
ของพี่ลูก
กลับบ้านไหมให้พี่เขากลับบ้านไหม ไม่ให้ด้วย
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนแล้วขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนเร็ว
ทุกคนที่มาเชียร์
ขอบคุณ
โอ้
เฮียโอ๊ตโอ๊ยตายแล้วยังจะเห็น
โอ้
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย
ตาดีมาก
ตาดีมาก
ตั้งสาย
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้กลับบ้าน
อ่ะ
ไปพี่จะกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณทุกคนแล้วพี่จะกลับบ้านแล้วเร็วบ๊ายบายพี่เร็ว
ขอบคุณเร็วๆบ๊ายบายเร็ว ไปเดี๋ยวรอบหน้าให้ร้องเพลงมาแล้ว
พี่ขอกลับบ้านได้ไหม
พี่
อยาก
พี่ขอกลับบ้านได้ไหมเกล
พี่จะกลับบ้านแล้ว
ไม่ให้กลับบ้าน นี่เขาปิดไฟแล้วนะเกล
มาคุณแม่